ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
เฮียบิดขามาชิดกันนิดนึงครับ1 2 3อีกที1 2 3หันหน้ามายิ้มแล้วหัวเราะกันหน่อยมองหน้ากันนิดนึง เป็นพรีเวดดิ้งเบาๆเดี๋ยวกล้องนี้ครึ่งตัวด้วยครับขออีกทีนึง กดไลค์หน่อยครับมามามากดไลค์หน่อยครับ1 2 3 mini heart ยังไงเอ่ยอย่างนี้อย่างนี้ มันบี้มดอะครับอย่างเงี้ย1 2 3 love love นะครับ love love โชคดีไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ1 2 3อุ้มน้องมาคนหนึ่งครับใครก็ได้ครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ขอเย่นะครับ1 2 3มือบังหน้ากันหนึ่ง
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติทางโครงการของคุณคุณาวิลล์ของเรานะครับอยุธยาบ้านเกาะครับเป็นทาวน์โฮมนะครับเกียรติทุกท่านนะครับท่านใดเดินทางมาถึงแล้วนะครับมาด้วยอาการอบอ้าวนะครับเป็น Type A นะครับก็สามารถเดินเข้าชมได้นะครับแล้ววันนี้นะครับ
ครับ ครับ1 2 3กดไลค์หน่อย1 2 3ขอบคุณครับ2 3สักครู่ครับ1 2 3อีกทีครับขอบคุณครับ
ทำฟาร์มมันก็กว้างแล้วพี่เป็นร้อยๆไร่แล้วอะ
ครับผม ลืมส่งพอดี1 2 3อีกทีครับ1 2 3
จอมจอม จอม
เฮีย
นี่เดี๋ยวจะเริ่มแล้วเฮีย
ครับบอกว่าตัวเก่ง
ไม่ปล่อยเจ๊กันแล้วเขาไม่มาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวคุณผู้ชายโอเคทุกท่านครับขยับขวาหมดเลย โอเคครับพร้อมครับ1 2 3ขอรอยยิ้มนะครับกล้องนี้1 2 3เชิญครับ 3อีกทีครับ1 2 3ขอรอยยิ้มนะครับครับครับ
สามหลังสามหลังสามหลัง
ครับกดไลค์กัน love หน่อย สนิทสนมเฮฮานะครับ1 2 3เฮ้ขอบคุณครับ1 2 3โอเคครับโอเคพร้อมครับ กล้องนี้จ้าเด็กๆนะมองกล้องลูกบังหน้าลูกอ่ะฮะ นั่นนะโอเค1 2 3อีกทีเริ่มเลยลูก1 2 3รอบสื่อ ขอบคุณครับ โอเคครับพร้อมครับ1 2 3ผู้ชายบิดตัวมาหากล้องนิดนึงครับโอเค1 2 3 3รอยยิ้มนะครับ1 2 3ขอบคุณครับผม ครับอย่างนี้หน่อยเยี่ยม2 นิ้วไปเลยครับ1 2 3ส่งเสียงเย่เย่เย่ ขอบคุณครับ ต้อง ใหญ่ โอเคครับ ยิ้มเลยลูกกล้องนี้ลูก1 2 3 2 นิ้วลูก2 นิ้ว1 2 3อย่างนี้เลยลูกอย่างนี้เลยลูก1 2 3ขอบคุณ3อีกใบครับ1 2ครับ1 2 3อีกใบครับ1 2 3รอยยิ้มนะครับขอบคุณครับผม3อีกใบครับ1 2 3รอบสื่อครับ ขอบคุณ ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับผมรับสื่อได้นะครับ
กล้องนี้ด้วยนะคะ
โครงการของเรานะครับ ซึ่งโครงการของเรานะครับมีคอนเซ็ปต์ในคอนเซ็ปต์ที่ว่าครอบครัวดีสังคมดีเริ่มต้นที่นี่นะครับ สองที่จอดรถนะครับ บริเวณด้านหลังของผมนี้การทาวน์โฮมตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแขกผู้มีเกียรติที่มาถึงนะครับ ยังไม่ได้เดินไปเข้าชมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับในช่วงถัดไปนะครับ ซึ่งนะครับทาวน์โฮมของเรานะครับ มีพื้นที่ใช้สอยสูงสุด 136 ตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านของเรานะครับก็จะกว้างสูงสุดถึง 7 เมตรนะครับ พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยถึง 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจนะครับของ คุณลูกค้านะครับที่จะจับจองซึ่งวันนี้จะต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย 1,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับ อยากจับจองนะครับ เราก็มีพี่ๆนะครับจากธนาคารออมสินนะครับ ตอนนี้มานั่งรอเราแล้วตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจะดื่มฟรี1รายการที่ร้านวิทยาบาริสานะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับให้กับทุกท่านนะครับ พิเศษกับบรรยากาศแล้วก็มีส่วนลดนะครับต่างๆอีก 200,000 บาทโอ้โหสุดคุ้มจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดโครงการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ่ายภาพรวมกันบริเวณป้ายด้านหน้าโครงการด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยครับ
สวัสดีครับ เรียนคุณจรุนศักดิ์ ศรีโพธิสมบูรณ์ประธานที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนคุณอรชุน เวชวงศ์เลขานุการนายกอบต.เกาะเรียนหรือป้าโด และคุณแม่ ญาติพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มีความรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่วันนี้ทุกท่าน ได้ให้เกียรติมาร่วมเปิดตัวโครงการคุณคุณาวิว ในวันนี้ บริษัทคุณคุณาจำกัดจัดตั้ง ขึ้นมาเพื่อดำเนินการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยภายใต้แบรนด์คุณคุณา บนเจตนาที่ ต้องการให้คนอยุธยา คนไทยทุกท่าน มีบ้านพักที่สมบูรณ์แบบอบอุ่นกระทัดรัด ภายใต้แนวคิด ที่สุขสบายพื้นที่ใช้สอยลงตัว อยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง ผมก็ได้ที่ดินแปลงนี้ ซึ่งเป็นที่มาทำให้เกิดโครงการคุณคุณาวิวณสถานที่แห่งนี้ โครงการคุณคุณาวิว เราใส่ใจคุณภาพ สร้างบ้านตอบโจทย์ คนอยุธยาตอบโจทย์จังหวัดอยุธยา พื้นที่ ใช้สอย กระทัดรัด โครงการ สร้างด้วยอิฐมอญทุกหลัง พื้นที่ ระดับสูงกว่าระดับน้ำท่วม สูงกว่า ทุกโครงการในบริเวณนี้ การออกแบบ ด้วยช่างฝีมือคุณภาพสถาปนิก มีประสบการณ์สูง แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางฮวงจุ้ย แนะนำทุกหลังทั้งโครงการ เรานำเสนอ ขาย บ้านทาวน์โฮม2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หน้ากว้าง 6 เมตร จอดรถได้ 2 คัน มี 2 ไทป์ให้เลือก มีหน้ากว้าง 6 เมตร กับหน้ากว้าง 7 เมตร ทั้ง 2 ไทป์พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางวา ถึง 136 ตารางวา การออกแบบ สอดคล้องรับกับการอยู่อาศัย มีห้องอเนกประสงค์สำหรับผู้สูงอายุ หรือจะแปลงเป็นห้องครัวฝรั่งก็ได้ ทุกคน ที่อยากจะมีบ้าน เรียนเชิญ เราสามารถทำให้คุณมีบ้านหลังแรกได้ ผมมั่นใจครับ ทั้งหมดนี้ผม ขอขอบคุณทีมงาน ผู้บริหาร ที่ใจดี พี่สาวที่ใจดี และทีมงานคุณคุณาทุกท่าน ที่ได้ สร้าง ความหวัง ให้แก่คนอยุธยา ขอขอบคุณคุณแม่ ครอบครัวที่น่ารัก
บริเวณด้านหน้านะครับป้ายโครงการของเรานะครับ เพื่อทำพิธีเปิดป้ายโครงการอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
จับไว้เลยครับผม พี่จะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
และนี่เป็นการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับ คุณคุณาวิวอยุธยาบ้านเกาะนะครับ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติในการเปิดโครงการคุณคุณา
เสียงหน่อยครับ ขอเสียงเฮอีกรอบหนึ่งดังๆกึกก้อง ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปให้ผมหน่อย
พร้อม
1 2 3ทีครับ1 2 3เฮ ขอบคุณ
จอทาวน์โฮมของเราในวันนี้นะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งมาใหม่กับรายละเอียดของโครงการโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะครับ ก็จะมีพี่แอดมินนะครับคอยตอบคุณลูกค้าอยู่นะครับทาง
ค่ะเรามีแอดมินประมาณ200
นอกจากนั้นนะครับ วันนี้เราจุดลงทะเบียนของเรานะครับ ยังมี QR code นะครับ สแกนสิ้นแล้วที่เรียบร้อยสวยงามมากเป็น 3D นะครับ
อ๋อแสดงว่าสแกนปุ๊บรู้เรื่องปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับ น้องก็จะลิงก์ไปที่ www.kunkuna.co.th ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะสามารถติดตามเพจที่ Cat Wedding Studio ได้เลยนะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 ท่านค่ะประ100 บาทเองค่ะ
จริงเหรอแม่ จริงเหรอแม่ เย็นนี้จะได้ยอดนั้นทันทีนะครับ
ยอดไฟฟ้าแรงสูงซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้ก่อสร้างอะไร
อ่า
เพราะฉะนั้นใครจองฝั่งนี้นะคะ จะได้เห็นมุมธรรมชาติตื่นมาที่สดชื่น
อ่า
สวัสดีครับ คุณศุภโชค คุณคณาวัฒน์นะฮะ ครอบครัวมีความร่มรื่น ทั้งต้นไม้ แล้วก็
ใช่ใช่ใช่เขา
ถนนที่กว้างขวาง
ไอ้ทำพิธีเสร็จไปแล้ว ตอนนี้เดินดูบ้าน
ฟังก์ชันของบ้าน ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องอเนกประสงค์สามารถดัดแปลงเป็นห้องผู้สูงอายุได้ แล้วก็มี2 ท้ายให้เลือก ทั้งหน้ากว้าง 6 เมตร หน้ากว้าง 7 เมตร จอดรถได้ 2 คัน แล้วก็ สไตล์ทาวน์โฮมสไตล์บ้านเดี่ยวครับผม
ครับโปรโมชั่นตอนนี้ถ้ามากันยัง
ราคาก็สตาร์ทเริ่มต้นที่ 2,310,000 บาทครับผม
ครับที่ตั้งคุณยังไงว่า
คือผมมองว่า ทางภาคเหนือไม่ว่าจะอ่างทองแล้วมันต้องไปด้วยกันความเจริญ กับ การอนุรักษ์
นะ
ขอได้ไหม
ได้แหมพูดดีจริงๆอยากให้มีรัฐมนตรีคมนาคมจะมา เออขอให้มีโอกาส เราจะลงวันที่เขาจะมา
แต่หนูเบาๆหน่อยข้อหนูไม่ค่อยจะดีแล้ว
20 คะแนนเต็ม นี่ห้องอะไรเนี่ย อันนี้20 คะแนน
ก็นั่นเดี๋ยวพอเข้ามา
ขนาดดีนะคะ ก็ไม่มีคนเอาเพราะเขาไปปล่อย
ฝรั่งที่มาเที่ยว
คนเยอะรถเยอะ
ห้องนี้ไม่มีประตู
เลย
ซื้อวันนี้แถมประตูให้ ถ้าจองมาหลังก็ซื้อประตูติดเอง
อย่าว่าอะไร
ไม้ไม่ทีวี ไม้พี่พงษ์เป็นอะไรอ่ะมันไม่ใช่ไม้นี่
ไม่ใช่ครับ
เหมือนเนาะเหมือนไม้
จะมาเปิดรีสอร์ท
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาอีกแล้วแล้วตกลงค้างป่ะไม่ค้าง
อย่างไม่อยู่แต่
นั่งเลย
อยากนอนเลย
นอนเลยไหม เหมือนส่งตัวเลยนะ
เดี๋ยวดอกไม้โปรยให้
หมดไหมครับ
อันนี้
คือทุกอย่างมันไม่ได้ซื้อมาใส่บิ้วหมดเลยตู้เตียงเนี่ยครับ ยกเว้นโซฟาเนี่ยซื้ออยู่
กล้าซื้ออ่ะจริง
อันนี้บิ้วหมด
อย่างนั้น
แล้วตรงนั้นผมจับเองหมดรวมพื้นด้วยนะ
ทุกอย่าง
พื้นด้วย
ก็ดีนะ ถือว่าสวยเลยอ่ะ โอเคอ่ะ หมายถึงว่ารวมพื้นที่เราเหยียบ
ใช่ครับรวมพื้นที่เราเหยียบด้วย เพราะตอนขึ้นมาเป็น
ขายราคาขาย
อะไรนะมีแค่เปิด 2 3 1
มันเข้ากลางใช่ไหมข้างในเนี่ยมัน
อ๋อ
ว่ามันตรงตู้นี้
ก็เสร็จ
เตียง
บ้านเป็นอย่างนี้
เราไม่สูงอย่างนี้นะลำบาก เราไม่สูงอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยลำบากนะคะเปิดได้แต่เอาของไม่ได้
น่าอยู่มากครับ
ไม่ใช่ อย่างนี้ไง
ใจนะคะ ใจนะคะ เท่ากันนะวันนี้
แล้วกินข้าวด้วยกันไหม
ที่ไหนเองเท่ากันนะวันนี้ที่
อาหารป่า
อาหารป่า
ใช่
พอ3 ปีพี่ก็ไปขอใหม่ทุกๆ3 ปี แต่เราไม่สามารถที่จะลดทอนจำนวนลงได้
มันก็ไม่ใช่หนี้เสียที่เขาเรียกว่าประวัติเรา
ประวัติไม่ดีมันจะเข้าบูโรด้วยไง